ผม ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ เปลี่ยนน้ำมัน ตัวเดินครับ อ่า จริงๆเราตั้งใจว่าสิเปลี่ยนน้ำมัน ของตัวเดินอยู่แล้วครับ เอ่อ อ่าหน้าปีแล้วหัน ถือกิน ถือกินเน่าๆ ถือกินเน่าๆ คือจังน้ำมัน น้ำมันผสมกับขี้ตมนี่แหละครับตอนแรกก็นึกว่าแต่ล่อเรือครับ นี่ครับนึกว่าแต่ล่อเรือหรืออาจจะเป็นล่อเรือก็ได้ครับ แต่อย่างในของตัวเดินนี่ตั้งใจสิเปลี่ยนน้ำมันอยู่แล้วครับ อ่าผมก็เลยลองไปเปิดฝาขอบฝั่งนั้นเบิ่งครับ ขอบน็อต อ่า ปรากฏว่าน้ำมันมันเยิ้มออกมาครับ ผมอ่ะเป็นห่วงว่า ขี้ต้มสีเขาครับ แล้วผมก็เลยซื้อ ซื้อน้ำมันเกียร์ แล้วก็ซื้อ อ่าปลาเก็นครับ แล้วก็ซื้อ ยาง โอลิงครับ เฟื่องกรุบ ซื้อมาคู่หนึ่งเลยครับซ้ายขวา อันดับแรกเข้ามาเปิดเบิ่งก่อนครับเปิดเบิ่งน้ำมันเครื่องก่อนครับไอ้เปิดเบิ่งน้ำมัน ไอ้ ตัวเดินกันครับ มันมีกี่ตมบ่ เดี๋ยว น็อตนี่มันประมาณเบอร์สามสิบ สามสิบแปดประมาณนี้ครับ เอาประแจเลื่อน <coughs> ประแจเลื่อนนี่นะครับขัน มันก็ขันตึงๆประมาณนึงนี่แหละครับ จะขันเบิ่งกันครับ มันยังมีน้ำมัน แล้วนะผมบรนัดปานไหน ถือกินน้ำมันเน่าคือผมบ่ครับ แน่ โอ้ย แม่นบ่ เน่าเลย เดี๋ยววางไว้ก่อน น้ำปื้อเลยครับ ตั้งแต่ออกจากศูนย์ครับ <laughs> ผมบ่ได้ถอดเบิ่งเลยครับ สามปี ผมซื้อมาแกลลอนเดียวครับ น่าจะใส่บ่หลายครับ หล่นมาเนาะ หล่นมาเนาะ เดี๋ยวผมปิดไปก่อน อย่ามันหล่น อ้าวไหล บ่หล่น บ่หล่นวะ เออเหม็น เอ้ยเสียเหี่ยวมา เดี๋ยวผมจะพาแกะเบิ่งครับ ถ่ายมือเดียวมันลำบากครับ ทางมันปล่อยถิ่มเลย โอ้เศษน้ำไม่ดีครับเห็นปะ กี่ตมกี่โค่นเขาครับเศษเหล็กโอ้ย เนี่ยเห็นปะ เด็กแกะดีครับของตัวเดิน เดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองกรุ๊ปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวมาลือกันครับผม เดี๋ยวแกะหน่อยตัวนี้ก่อนครับ แกะเอาเลยครับ เอื้อ โอ้อย่างเหม็นเลย เดี๋ยวมาแกะกันครับผม เดี๋ยวผมไล่ทำความสะอาดพวกนี้ก่อนครับ พวกดินพวกนี้นี่ครับ เปลี่ยนน้ำมันออกแล้วครับ เขาก็จะมาถอดโซ่กันครับ เนี่ยครับถอดโซ่กัน โบราณ ตัดบูทเลยครับ เพราะว่าอย่างครับ เบอร์ครับหัวหัวสลักครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยอัดไปเขาอัดบ่สุดครับมันมันบานเขาต่อขึ้นบานครับ แล้วก็มันเฮ็ดให้ บูทมันสึกครับ เขาเลยจำเป็นต้องตัดบูทเลยครับ หูจึงปึงเลยมันกินบูท เรียบร้อยครับ ตัดขาดคอรอ ตัดบูททีมเดี๋ยวอัดบูทใหม่ครับทั้งบูททั้งสลักครับ <laughs> หล่อน้ำกับเกียร์เพื่อนครับ นี่ฟังเสียง หล่อน้ำกับไปเพื่อนครับมา เดี๋ยวผมสิพามาถอดสเตอร์ครับ เนี่ย น็อตซีโตแล้วก็น็อตใหญ่ตัวนึงครับเดี๋ยวมา ดึงสเตอร์ออกเบื้องกันครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งตั้งกล่องกัน มาครับ เดี๋ยวยิงออกกัน เบอร์ไหนไม่แห้งวะ เรียบร้อยครับ ประแจ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เนี่ยเหล็กล่างครับ จากหนาเนี่ย จับไปได้จัน จับหนาไป ขันมาเลยขันได้ปะ อ่าเรียบร้อย อืม เกา
เอาบอลมาเติมลมหายแล้ว
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดึงสเตอร์ออกกันครับ
พออยู่ บ่ใส่หัว
นั่นเนาะ
กอทั้งใส่อยู่น่ะ มันกอทั้งใส่กอกอตะขาบอยู่น่ะมันจะออกมาได้
มันบ่บ่บ่โยกเลย
ขอตะขาบมันอยู่นั่น
อันนี้ดูถึงบ่ ตัวดูดหอยไหม กว้างป่ะนี่
ยังไง
เออ
ใหม่มาห้องขึ้น